เอาละครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกับ Channel PM Gamer ครับผมกระผมมิกนักพากย์ครับผม
และผมเพชรนักเล่นครับผม
เอาละครับวันนี้เราจะมา cast เกม Ring Fit Adventure ครับผมในด่าน Six Park ครับผม
ครับ
อย่ามัวรอช้าเราไปรับชมการแข่งขันของน้องเพชรในเกม Ring Fit Adventure กันเถอะครับ
ครับ
โดยในครั้งนี้นะครับ น้องเพชรเรานั้นได้หยิบท่าไม้ตายทั้งหมด 6 ท่ามาเพื่อสู้ในการเคลียร์ด่านนี้นะครับผม เขาได้หยิบท่า Overhead Hip Shake Seize Forward Three แล้วก็ Wide Cross Overhead Arm Twist Plank แล้วก็ Revolve Crescent Lunge ครับผมเอาละครับเกมได้เริ่มขึ้นแล้ว เขาได้เริ่มโดยการวิ่งออกวิ่งครับผมเอาละครับตอนนี้เขายังออกวิ่งได้ด้วย
โอ้โห
speed ที่สม่ำเสมอครับ แต่ตัวเกมนั้นเขาขึ้นไปได้อย่างช้าครับ แต่ว่าตัวเขานั้นเขายังสามารถวิ่งได้อย่างสม่ำเสมอ ถือว่าเริ่มมาได้ดีครับเอาละครับมาเริ่มเจอบอสแล้วครับ
โอ้โห
ตอนนี้บอสนั้นชื่อหลอดอะไรสักอย่างผมอ่านไม่ทันครับ เอาเป็นว่าผมขอเรียกว่าบอส
โอ้โห
ท่านหลอดแล้วกันครับผม ท่านหลอดนั้นได้อัญเชิญ monster มา 3 ตัวครับผมเอาละครับผมดูครับว่าเขาจะใช้ท่าไม้ตายไหนในการจัดการ
ครับ
monster 3 ตัวนี้ครับเอาละครับ
มี Stepper กับ Stomper อยู่ตรงกลางนะครับ
เขาเลือกตัดสินใจที่จะใช้ท่า overhead hip shake เหรอครับ เขาเลือกใช้ overhead hip shake จริงนะครับ โดยท่านี้นะครับจะเป็นการที่เขาจะยกแขนสองข้างขึ้นมาแล้วส่ายสะโพกครับเอาละครับมาดูการส่ายสะโพกของเขากันครับเอาละครับการส่ายสะโพกของเขานั้นทำ
ครับผม
combo ไปที่ 160 180ทะลุ200 แล้วทะลุ200 แล้วทะลุ200 เกิน 300 แน่ๆครับเกิน 300 แล้วครับ ตอนนี้นั้นเขายังส่ายสะโพกต่อไปได้เรื่อยๆครับ โดยไม่มีการหยุดครับ ตอนนี้นั้น damage จากการทำท่า overhead hip shake นั้นยังทำ damage ให้กับศัตรูได้เรื่อยๆครับผมตอนนี้นั้น
โอ้ ได้เรื่องเลยครับ
ตอนนี้จบ combo เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้นั้นเขาต้องมาตั้งการ์ดครับผม มาดูกันครับว่าการ์ดของเขานั้นจะสามารถบล็อก damage ได้ขนาดไหนครับ เอาละครับ monster ทั้งสามตัวนั้นการถีบมาแล้วครับมีตัวแรกถีบมาแล้ว เอาละครับถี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 บเขาจะทนได้ขนาดไหนถีบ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 ทนได้ครับผมบล็อกได้ครับ
โอ้โหกันได้ครับ
เก็บเกรดได้อย่างสวยงามครับเอาละครับตัวที่สามจะมาไหมตัวที่สามจะมาไหมตัวที่สามไม่มาครับเอาละครับ
อ่า ไม่มาครับ
ตอนนี้เขาตัดสินใจที่จะใช้ท่าไม้ตายใหม่ครับ เขาตัดสินใจใช้ท่า plank ครับผม โดยท่า plank ครับจะเป็นท่าที่เขาตั้งฉากใช้แขนตั้งฉากกับพื้นนะครับ แล้วนอนราบไปกับพื้นนะครับผม แล้วทำการเกร็ง กล้ามเนื้อบริเวณท้องนะครับผม มาดูกันครับว่าเขาจะสามารถเก็บคะแนนได้ขนาดไหนครับผม เอาละครับ ตอนนี้นั้นคอมพิวเตอร์ได้อ่านท่าทางของเขาแล้ว ตอนนี้ก็ เก็บท่าทางเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำการโจมตีแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้นั้นเขาเริ่มทำการเกร็งหน้าท้องแล้วก็เก็บคะแนนไปสร้าง damage ไปที่ศัตรูเรียบร้อยครับ เก็บไปที่ 17 combo ผม เอาละครับ มาดูท่ารอบ2ครับว่าจะทำ combo ได้ขนาดไหนครับ ตอนนี้ทำ combo ไปที่ 34 combo ครับ ถือว่ามาดีครับ ครั้งละ 17 combo ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาที่ 52 combo ครับ ถือว่าตอนนี้เพชรนั้นเขามีกล้ามเนื้อท้องที่ดีมากครับ เพราะว่าเขาเพิ่มมาได้ค่อนข้างโอเคครับ ตอนนี้นั้น combo ไปที่ 70 combo ครับผม และเป็น 88 88 combo มาดีมากครับน้องเพชรครับ ตอนนี้นั้น plank ของเขานั้นยังคงทำ combo ไปได้เรื่อยๆครับผม และตอนนี้ได้ทะลุ 100 ไปเรียบร้อยแล้วกันครับผม อยากฝากนะครับว่าการทำ plank นั้นเป็นการสร้างกล้ามเนื้อท้องที่ดีมากนะครับผม ถ้าใครดูchannel ผมก็อย่าลืมทำตามหรือฝึกร่างกายกันด้วยนะครับผมเอาละครับตอนนี้นั้น combo ของเขานั้นทำให้ monster 2ตัวตายไปเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เหลือตัวเดียวครับ ตอนนี้นั้น ขอบ damage จากท่า plank ของเขานั้นทะลุ 150 combo ไปแล้วครับผมเอาละครับตอนนี้นั้น100แต่177ขอไปครับตอนนี้ 177 combo ครับเอาละครับตอนนี้เขาทำท่าเกร็งหน้าท้องเกิดสะสมพลังแล้วปล่อยมันไปตอนนี้ทะลุที่ 195 combo เรียบร้อยแล้วครับผมเอาละครับจะทะลุ200ไหมจะทะลุ200ไหมตอนนี้เกร็งหน้าท้องแล้วก็ทำการกดกับพื้นตอนนี้ทะลุ200เป็น213 combo แล้วครับผมเอาละครับตอนนี้นั้นกล้ามเนื้อท้องเขานั้นจะรับภาระนี้ไหวไหมรับไหวไหมตอนนี้กดไปแล้วทำไปที่230 combo ถือว่าสุดยอดมากครับเพชรเอาละครับตอนนี้นั้นเขายังเกร็งหน้าท้องอยู่แล้วทำ damage ไปที่246ครับผม246แล้วตอนนี้เขาจะยังทนได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้เขาทำท่า plank มาหลายมานานแล้วครับตอนนี้นั้น เขาทำ damage ไปที่276 combo ผมมาดีงามมากครับเพชรครับเอาละครับตอนนี้นั้น เขาทำการชาร์จ planking แล้วกดลงไปที่311 combo ผม เอาละครับผมก็พยายามจะเชิญชวนทุกคนนะครับว่าเรามาออกกำลังกายกันนะครับผมตอนนี้เกมนี้นั้นเป็นการที่ฝึก planking ที่ดีมากครับเกมนี้นั้นนอกจากเราได้ออกกำลังกายแล้วเรายังได้ทำ damage ให้กับ monster หรือศัตรูคู่แค้นของเราด้วยกันนะผมตอนนี้นั้นเขาใส่ศัตรูไปที่371
อือหือ
combo แล้วถือว่าสุดยอดมากครับเพชรครับตอนนี้นั้นเขาตอนนี้เห็นได้ชัดเจนว่าตอนนี้กล้ามเนื้อเขาท้องเขานั้นเริ่มออกอาการนะผมแต่เขาก็ยังทนต่อไปเพื่อที่จะจัดการ
หืม
monster ตัวนี้ได้ครับผมตอนนี้ท่า
อื้อหือ
plank ของเขานั้นทำไปที่434 combo และตอนนี้นั้น ยังทะลุไปที่405เกิน450แล้วครับตอนนี้เป็น469ครับถือว่ามาดีครับเพชรครับมาดีจริงๆครับตอนนี้ตัวเขานั้นร่างกายเขานั้นต่างจากชาวบ้านจริงๆครับเพราะเขามีการฟิตร่างกายทุกๆวันครับตอนนี้นั้น เอาละครับจบท่า planking เรียบร้อยแล้วครับต่อไปจะเป็นการท่าการ์ดครับผมมาดูกันครับว่าท่าการ์ดของเขานั้นจะสามารถบล็อก damage ได้ขนาดไหนครับผมมาดูกันครับแล้วตอนนี้เขาเตรียมพร้อมแล้วครับเอาละครับตอนนี้ ใช้กล้ามเนื้อแขนเพื่อบล็อกแล้วมาดูกันครับ โอ้ monster ใช้ท่าควงสว่านครับท่าควงสว่านนั้น damage ท่าทางจะหนักมากครับตอนนี้นั้นเพชรสามารถตั้งการ์ดบล็อกไปได้ครับผมแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่า damage จากท่าควงสว่านนั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มาดูกันครับว่าเขาจะตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายอะไรตอบหลังจากที่โดน damage หรือไม่โดน damage จากตัวท่าควงสว่านครับเขาตัดสินใจที่ใช้ท่า overhead arm twist ครับผม เอาละครับ overhead arm twist นั้นเป็นการใช้กล้ามเนื้อบริเวณ แขนกับข้อมือครับผมมาดูกันครับว่าเขาทำ damage ได้ขนาดไหน damage ของเขานั้นตอนนี้ทะลุไปที่263 combo 287 200 เกิน300แล้วครับผมตอนนี้นั้นมีแนวโน้มจะใกล้400แล้วตอนนี้จบที่370อยู่เกิน400แล้วครับตอนนี้มา419 419ตอนนี้ทะลุไปที่ 477 485จบเรียบร้อยครับตอนนี้เก็บเกรดไปที่493ครับและดูเหมือนว่า
โอ้โห
monster จะยังไม่จบครับตอนนี้นั้นน่าจะเป็นท่าไม้ตายเพื่อปิดฉากครับหรืออาจจะไม่ปิดฉากก็ได้ครับถ้าจะเกิดว่าน้องเพชรเขานั้นทำทนร่างกายไม่ไหวครับตอนนี้นะเขาตัดสินใจใช้ท่า Revolt Crescent Lunge ครับผมโดยท่านี้นั้นอาจจะต้องกินพลังงานกับน้องเพชรเขามากครับมาดูกันครับว่าเขาจะทำได้ขนาดไหนครับ เอาละครับตอนนี้เขาเริ่มโยกไปทางซ้าย ทำ damage ไปที่22 combo กลับมาทางขวาเขากลับไปที่ทำ damage ที่44 combo กลับไปทางซ้ายแล้วหมุนตัวมาทางขวา หมุนตัวไปทางซ้าย หมุนตัวไปทางขวาอีกแล้วครับ มาดูกันครับว่าตอนนี้ damage monster เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้นั้น damage monster นั้นทำลุไปที่
อือฮึ
157 combo ครับ
อืม
ถือว่ามาดีมากครับเพราะว่าเขาหมุนตัวไปอย่างมีจังหวะมากครับ
อืม
แบบมีชั้นเชิงมากท่านี้นั้นดูเหมือนจะไม่ได้ออกกำลังกายมาก
อา
แต่จริงๆแล้วมีการใช้กล้ามเนื้อส่วนมากครับ ตอนนี้นั้น
ครับ
ร่างกายเขานั้นกำลังอดทนอยู่ครับ เพื่อต่อกรกับ monster ตัวนี้ครับ แต่ด้วยการอดทนเขานั้นสามารถทำ combo ไปที่ 269 combo เลยครับ ถือว่ามาดีมากครับน้องเพชรครับ เอาละครับ ตอนนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าร่างกายเขานั้นจะบอบช้ำขนาดไหนครับ แต่ตอนนี้นั้นทำ damage ที่ 314 combo ถือว่าท่า Revolt Crescent Lunge ถือว่าทำ combo ทำความเสียหายได้ดีเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้มาต่อกันที่ท่า Revolt Crescent Lunge ต่อครับ ตอนนี้เกิน 337 แล้วครับผม ตอนนี้เป็น 359 และเพชรนั้นก็ยังมาดีครับ ที่เขารักษาจังหวะได้เรื่อยๆครับ
อืม
เอาละครับ ตอนนี้นั้นดูเหมือนว่า จะเกิดท่าไม้ตายเกิดขึ้นครับ ตอนนี้นั้น monster โดน damage ที่ 404 combo ครับผม ตอนนี้นั้น เห็นได้ชัดเจนว่า monster นั้นเริ่มออกอาการนะผม แต่ตัวเพชรเองก็เริ่มออกอาการครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถทน damage ได้ขนาดไหนครับ ตอนนี้นั้น ท่า Revolt Crescent Lunge นั้น เป็นการที่ทำให้น้องเพชรนั้นผ่อนคลาย แต่จริงๆแล้ว อาจจะแค่ผ่อนคลายระดับนึงครับ แต่ร่างกายเขานั้นก็ยังมีการได้รับความเสียหายบอบช้ำอยู่นิดนึงครับเอาละครับ ตอนนี้นั้น ด้วยการอดทนของเขานั้นสามารถทำ damage ไปที่ 562 combo ครับผม เอาละครับ ตอนนี้นั้น combo นั้นยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ และ monster นั้นเริ่มสูญเสียพลังชีวิตอย่างเห็นได้ชัดครับ แล้วตอนนี้นั้นต้องเป็นการแข่งความอึดกันครับว่าน้องเพชรกับ monster จะอดทนได้ขนาดไหน ตอนนี้ท่า Revolve Crescent Lunge จบไปที่ 630 combo ผม ถือว่ามาดีมากครับเพชร เอาละครับ มาดูกันว่าต่อไปเขาจะใช้ท่าไม้ตายเลยครับ
ครับ
เขาตัดสินใจใช้ท่า Overhead เหรอ เขาตัดสินใจใช้ท่า Overhead Check จริงๆ จริงๆด้วยครับ โดย Overhead Hip Check นั้นเป็นการใช้สะโพกในการออกกำลังกายนะครับผม ซึ่งเขาได้ใช้ไปในตอนแรกแล้วนะครับผม มาดูกันครับว่า สะโพกตอนนี้นะเขายังรับ ไหวในรอบ2หรือเปล่าครับ เอาละครับ ตอนนี้สะโพกเขาเริ่มส่ายเริ่มส่ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา มาดูกันครับว่าจะเป็นขนาดไหน ตอนนี้นั้น combo ใน monster นั้นโดนไปที่เกิน 300 แล้วครับผม และทะลุ 400 เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นั้นเพชรมาดีมากครับ เขาส่ายสะโพกไปจนผมรู้สึกส่ายร้อยส่ายสะโพกตามอยู่นะครับ แต่ว่าการส่ายสะโพกเขาจะจบไปที่ 631 combo ครับ ถือว่าถ้า overhead hip check นั้นของเขามาดีมากครับเอาละครับ ตอนนี้ monster เริ่มออกอาการได้เห็นได้ชัดครับ แต่เขาได้อัญเชิญ monster มาเพิ่มครับ ตอนนี้นั้นน่าจะสร้างภาระใหญ่หลวงให้กับเพชรมากครับ เขาจะตัดสินใจยังไงในการจัดการ monster ที่เพิ่มขึ้นมากับ monster ที่มีอยู่แต่เดิม เขาใช้ท่า plank เหรอครับ เพื่อทำการปิดฉาก เขาใช้ท่า plank เพื่อจัดการ monster ทั้ง 3 ตัวกันครับผม เอาละครับ ตอนนี้เขาได้ตั้งท่าเตรียมพร้อมสำหรับทำท่า plank นะครับ ท่า plank นะครับ ผมบอกเลยครับว่าเป็นท่าที่กินพลังกล้ามเนื้อมหาศาลครับ เรามาดูกันครับว่าเขาจะสามารถทน damage ได้ขนาดไหนครับ เอาละครับ ตอนนี้เขาทำการเกร็งกล้ามเนื้อปุ๊บ ทำ damage ไปที่ 17 ครับผมแล้วครับตอนนี้ยกตัวขึ้นและกดลงไปทำ damage ไปที่ 34 combo แต่ของแต่ละตัวครับเอาละครับตอนนี้กล้ามเนื้อเกร็งลงไปปุ๊บทำไปที่ 52 combo ครับเอาละครับตอนนี้เกร็ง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 กดลงไปทำไปที่ 70 combo ครับผมเอาละครับยกตัวขึ้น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 กดลงไปทำไปที่ 85 combo ก็ขออภัยครับ 88 combo ครับ ตอนนี้มาดีมากครับเพชรกดไปอีกแล้วครับ ตอนนี้ไปที่ 106 ครับผมเอาละครับตอนนี้เขาเก่งเก่งเก่งกดลงไป 123 มาดีมากจริงๆครับเพชรผมบอกเลยนะครับว่าท่านี้เป็นท่าที่ทนทำถ้าเคยทำนะครับ บอกเลยครับว่าโคตรปวดครับ แต่เขาสามารถทนได้เพราะว่าเขาคือน้องเพชรของเรานั่นเองครับผม ร่างกายของเขานั้นต่างจากชาวบ้านทั่วไปครับ เพราะว่าร่างกายของเขานั้นประกอบมาจากเซลล์กลูเมตนับพันล้านเซลล์ซึ่งก่อเกิดกลายเป็นร่างกายที่ยืดหยุ่นกว่าการกินผลปีศาจอย่างผลโกมุโกมุของมังกี้ดีลูฟี่ครับผม
อืม
ตอนนี้นั้นร่างกายของเขานั้นทำไปที่ 177 combo ครับผมเอาละครับ เขา เก่งเก่งเก่งกดลงไป เอายังไม่กดครับกดไปที่ 195 combo ครับผม ดูเหมือนว่าฝั่ง monster นั้นยังชิวๆครับเพราะแล้วเพชรจะรับ damage จากท่า plank ได้ขนาดไหน กดลงไป
อืม อืม
211 combo จากท่า plank ตะกี้ครับเอาละครับตอนนี้นั้น เพชรทางเก่งเกร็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 งกดลงไป ตอนนี้เพชรยังดูสบายๆอยู่ครับ ถึงแม้ว่าหน้าของเขานั้นจะเริ่มออกอาการนี่ก็ตามทีครับ ตอนนี้เขาก็ยังพยายามฝืนอดทน เพื่อจะจัดการ monster ทั้ง 3 ตัวให้ได้ครับ ตอนนี้นั้น เขาทำการเกร็ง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 แล้วกดลงไปอีกครั้งหนึ่ง 264 combo ทำได้มาจาก
อ้าว
damage ของท่า plank ของเพชรครับผม ร่างกายของเขานั้นมีความยืดหยุ่นเพราะเขามีการออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็อย่างที่ผมบอกเขาว่าร่างกายของเขานั้นเกิดมาจากเซลล์กลูเม่ครับผม ตอนนี้นั้นเราต้องให้กำลังใจเขาครับ เพื่อจัดการ monster ทั้ง 3 ตัวนี้ครับผม เราต้องอย่าให้ร่างกายของเพชรนั้น เสื่อมถอยเด็ดขาดครับ ตอนนี้ร่างกายของเขานั้นจะทน damage ได้ขนาดไหนอีกครับ ตอนนี้นั้นท่า plank ของเขานั้นทำมาที่ 398 combo แล้วครับทะลุ 400 เรียบร้อยแล้วครับ สมกับเป็นน้องเพชรจริงๆเราครับ ถือว่าตอนนี้นะน้องเพชรอดทนมาได้ดีมากครับ ตอนนี้นั้นต้องมาเชียร์กันต่อไปครับว่าเขาสามารถจัดการ monster ทั้ง 3 ตัวได้หรือไม่ครับ แต่ว่าตอนนี้นั้น 481 combo เกิดมาจากการที่น้องเพชรทำท่า plank ครับ เอาละครับ มาดูกันครับว่าเขาจะอดทนได้ขนาดไหนครับเอาละครับจบไปแล้วครับ ตอนนี้นั้นน้องเพชรนั้นสามารถ
อ่ะ แหวนหายแหวนหาย
ผ่านท่า plank มาได้แล้วครับเอาละครับ ต่อไปจะเป็นท่าการ์ดครับผม มาดูกันครับว่าการ์ดของเขานั้นจะสามารถบล็อก damage ได้ขนาดไหนครับ เอาละครับ มาดูกันครับผม
น่าจะรอดนะครับตัวสองทีเอง
เอาละครับ โอ้
อ่ะ
Rider Kick มาจากไกลนะครับ Rider Kick โอ้มันรัวมากครับรัวมากรัวมากเขาทนได้สุดยอดมากครับ เขาสามารถใช้กล้ามเนื้อแขนในการบล็อกได้ครับผม เอามาดูกันครับว่า
โอเค
เขาจะใช้ท่าไม้ตายอะไรในการจัดการต่อไปครับ
ในเวลาปิดบัญชีแล้วฮะ
เขาตัดสินใจใช้ overhead arm อีกครั้งเหรอครับ มาดูกันครับเขาใช้ overhead arm จริงนะครับ overhead arm twist ครับผม เป็นการใช้ ข้อมือในการทำ damage นะครับผม มาดูกันครับว่าเขาสามารถใช้ข้อมือที่เขาบริหารประจำนั้นได้ขนาดไหน เอาจบเกมแล้วเหรอครับเนี่ย สุดยอดครับตอนนี้เขาสามารถปิดเกมได้โดยการใช้ท่า
ครับ
overhead arm twist ครับผม ซึ่ง ตอนนี้นั้นเขาสามารถ level up ไปที่เลเวล 44ครับผมและสามารถเคลียร์บอสได้ตะกี้ได้เรียบร้อยแล้วกันครับผม
ได้ท่าใหม่เลยครับฮิตลิฟ
ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของน้องเพชรเราครับผม เอาละครับตอนนี้เกมน่าจะจบลงแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเพชรเราด้วยครับผมเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง PM Gamer นะครับผมเพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ